ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็ทางช่องก็ได้เดินทางมาที่ตำหนักอาจารย์สมบัตินะคะ ก็ขอสวัสดีค่ะอาจารย์สมบัติ อาจารย์โจ้งนะคะ ก็วันนี้ก็มาถือโอกาสมาไหว้อาจารย์ มาไหว้หลวงปู่สวง ก็จะมาสวดมนต์ที่นี่ด้วย เดี๋ยวเราก็จะติดตามตัวเลขขอตอนที่หลวงปู่สวงมาที่นี่นะคะ เดี๋ยวก็ติดตามตัวเลขกันว่าเราจะได้ตัวเลขไหนค่ะ มาตามรับชมกันได้นะคะ ถวายM100 ปู่ละค่ะ
โอ้ย
ค่ะ นี่ก็เป็นขันที่จะร่วมสวดมนต์นะคะ ที่ตำหนักอาจารย์นี่ก็คือทุกท่านทุกคนสามารถมาสวดมนต์ที่นี่ได้ทุกคืนนะคะ ก็อาจารย์บอกว่าถ้าใครที่มาสวดมนต์ที่ตำหนัก 3 คืนชีวิตก็จะเปลี่ยนและดีขึ้นค่ะ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ ārādhanānaṃ, dhammaṃ ārādhanānaṃ.
Arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti.
Supaṭipanno
bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo Anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
Puttakāmo
mo labhe puttaṃ, dhanakāmo labhe dhanaṃ, atthi kāye kāyañāya, devānaṃ piyataṃ sutvā. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo, maraṇaṃ sukhaṃ arahaṃ sugato namo buddhāya. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulo, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ
vāmako. Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ ārādhanānaṃ, dhammaṃ ārādhanānaṃ, saṅghaṃ ārādhanānaṃ,
buddhaṃ pasiddhi me, dhammaṃ pasiddhi me, saṅghaṃ pasiddhi me.
สาธุ สาธุ ขอพระบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บรมครูทุกพระองค์ จงบันดาลให้ลูกหลานจงดีอยู่ดีสุขดี ขอให้ลูกหลานปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้ลูกหลานมีโชค มีลาภ มีความอุดมสมมาตรปรารถนาทุกประการเทอญ สาธุ
ดวงวิญญาณที่อยู่ด้านหน้าขอให้รับบุญกุศลจากการสวดมนต์นี้ด้วยเถิด ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่เป็นทุกข์เป็นร้อนขอได้รับบุญกุศลนี้ด้วยเถิด ขอบพระคุณนะคะ
ก็สวดมนต์เสร็จแล้วก็มากรวดน้ำให้นะคะ เราสวดมนต์เสร็จแล้วก็จะให้อาจารย์โจ้ส่งหลวงปู่มานะคะ ถามตัวเลขหลวงปู่กัน
อยากคิดฮอดพ่อบ่บัดนี้
ครับพ่อ ลูกหลานคิดฮอดพ่อ
เป็นจั่งใด
ก็ลูกหลานเพิ่นอยากมาถ่ายทำเลย
อยากมาถ่ายทำจ้ะหลวงปู่
ได้มาเฮ็ดงานไกลนะลูกเนาะ
จ้ะ
เพิ่นว่าจั่งซี้ ถ้ามาผู้เดียวแล้วผู้อื่นมีความสุขนำ เพิ่นก็ดีใจพร้อม เพิ่นว่า
อ๋อ
เพิ่นเอิ้นว่า เอาบารมีบุญไปเผื่อแผ่ผู้อื่นได้ก็ดีไป เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับปู่
จ้ะ
เป็นจั่งใดละอ้วนโต
ก็สบายดีพ่อ ก็โล่งเบาใจหลายเรื่องอยู่ครับผม
เออ นาดเอาเด้อลูกเด้อ
ครับ ลูกก็เฮ็ดตามที่ปู่แนะนำนะครับ
เออ
ลูกก็ตื่นเช้ามาปฏิบัติตามที่ให้สัจจาวาจาปู่
พ่อบ่ยากหยังดอก ยากแต่เว้านำลูกหลาน มานั่งของาน ขอเงิน ขอทอง เพิ่นว่า มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเห็นว่าหลวงปู่นี่ คือสิให้หลายคนได้โชคดี เพิ่นว่า
ครับ
หวังพึ่งปู่
ครับ มื้อนี้คนถูกรางวัลที่ 1 เพิ่นก็มาเด้ปู่ มาขอกฐิน
นั่นล่ะ
ครับ
เพิ่นได้มีบารมีบุญเพิ่นในอดีตชาติก่อน
ครับผม
เพิ่นเคยสะสมบุญไว้ ถึงมายามนี้ก็ได้เกิดเป็นคนแม้ลำบากมาครึ่งชีวิต
ครับ
ก็ได้มีบารมีที่ว่าเจ้าของให้สร้างไว้มันตามมา
ครับ
ให้ได้เบิ่งแยงตอนเฒ่าแล้วเด้อลูกเด้อ
ครับปู่
อันนี้แนมบ่เห็นดอกเด้อ บุญไผบุญมัน
ครับ
การสะสมบารมีไว้ เป็นทานบุญแต่ละคนผู้นั้นล่ะลูก
ครับปู่
ใส่โตถามให้ลูกหลานโตบ่
ครับ อันเฮียทุนให้ถามว่า ไอ้งานอยู่ไอ้หยังก็ อู่ทองสิดีบ่ปู่
ความ
เออ แถวอ่างทอง
บ่ค่อยดีนะลูกเนาะ
แถวอ่างทองครับผม
เออ
ครับ
บ่ได้เด้ลูก
ครับ
มนต์คาถาที่พ่อให้นั่นก็บักหลายหนึ่ง
ครับ ครับ ลูกสิค่อยจำมาอยู่พ่อ
ไปหม่องใหม่เฮ็ดงานใหม่บ่
ครับ
เฮ็ดงานใหม่หรืองานเก่า
เป็นงานใหม่ครับ เพิ่นว่าสิดีบ่งานหม่องนี้ครับ อ่างทอง
โตบ่ตั้งใจกับเพิ่นบ่
ก็ตั้งใจอยู่พ่อ เพิ่นก็ให้มาถามปู่นี่ล่ะ เพราะว่าผมบอกเพิ่นไปแล้วว่าสิได้ดีอยู่
อันปีนี้เพิ่นจับเงินจับงานได้หลายอยู่
ครับ
แต่ว่านำว่าสุขภาพมันก็บ่ค่อยดีเท่าใด
ครับผม
แต่ว่านำความสามารถของเพิ่น ที่ว่าบุญกุศลเก่าเพิ่นนั้นมาสะสม
ครับ
ให้เกิดแรงบารมี มีแต่คนฮักคนแยงอยากหาเด้อลูกเด้อ
ครับผม
ความตั้งใจเพิ่นมันมีหลายอย่างโพด
ครับ
เออ แต่ว่าแรงบุญเพิ่นหลายเด้อลูก
ครับพ่อ เพราะว่าเพิ่นมักเฮ็ดบุญเฮ็ดทานครับ
แรงบุญเพิ่นหลายแฮง
ครับ
ต่อไปนี้เวลาเพิ่นเฮ็ดหยังบ่สำเร็จ เพิ่นสิคิดฮอดแต่ครูอาจารย์
ครับ
แต่ว่าที่ผ่านมานั้นบ่ได้ฮอดว่าคิดฮอดบุญเฮ็ดให้เจ้าของ
ครับ
เฮ็ดแล้วเฮ็ดเลย บ่ได้มาอธิษฐานให้เจ้าของว่ามีดีมีแฮง
ครับผม
สิไปดีอยู่ดอกเด้อลูกเด้อ
ครับปู่
แต่ว่าให้เพิ่นนั่นเป็นคนรักษาสุขภาพเจ้าของแน่
ครับ
เรื่องบางเรื่องบ่พอคิดก็บ่ต้องคิดดอก
ครับ นี่ปู่ซอยกันเฮ็ดงาน
ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักก็อย่าไปตกใจเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
เออ เพิ่นเอิ้นถามว่า จั่งใดม่วนบ่ มันมีเสียงแล่นเล่น อย่าไปว่าเพิ่นดอกเด้อ เพิ่นก็ว่ามาหยอกซื่อๆดอก
น้องกุมารวะ
เออ
กุมารหลายมื้อนี้มาค้างนำเด้อปู่
แต่ว่าเพิ่นเห็นจิตเมตตา เพิ่นบ่ได้ว่าได้กวนใจอิหยัง ความสำเร็จอยู่ในมือเด้อลูกเด้อ
สาธุค่ะ
ถ้ามีความตั้งใจมันได้ทุกอย่าง
ค่ะ
คือพ่อเคยเว้าแหละ แต่กี้เฮ็ดหยังก็บ่ได้ตั้งใจเบิด
ค่ะ
เฮ็ดทิ้งเฮ็ดเสียไว้ทางนั้นทางนี้แน่ ไปมาเพิ่นว่าเอาใหม่ละเด้ออ้วน เพิ่นว่า
ครับ
เออ ลูกหลานโตเพิ่นว่า บ่ได้ละ แล่นบ่ทันเขาเพิ่นว่า
เจ้าค่ะ
หมู่เพื่อไปทางใดแล้ว เราแล่นบ่ทันมัน เพิ่นว่า เพิ่นคิดจังซี่เด้ลูก
ครับ ผู้อื่นได้หลาย ยังมีว่าไปว่าถึงไสเลย
เออ ค่ะ
ก็อันนี้เพิ่นตั้งใจแน่วแน่ล่ะ
ครับ
เพิ่นว่าใหญ่แล้วเอาใหม่ เพิ่นว่า แต่กี้เป็นเด็กน้อย เออ เบิดความเด็กน้อยแล้วเพิ่นว่า คิดเป็นแล้วเด้
ครับ
หลงทางมาหลายเทื่อละ
ครับพ่อ
จับอีหยังก็หลุดมือ
ครับ
ว่าใส่มือแน่นๆ ก็หลุดเบิด
ครับ
นำโตได้เฮ็ดบุญให้เอื้อยกับอ้ายโตเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
ก็เลยดีขึ้นเด้อลูกเด้อ
สาธุค่ะ
บุญนั้นเพิ่นสิส่งให้โตได้ดีอยู่ดอก
สาธุ
เข้าใจบ่ลูก
ค่ะ สาธุค่ะ
แต่ว่าเวลามีความยากน่ะ ได้เอิ้นเพิ่นมาซอย เพิ่นก็มาอยู่เด้อลูกเด้อ
ค่ะ
แนวทางโตเด้ออ้วนเด้อ
ครับพ่อ
ตั้งมั่นไว้เด้อลูก
ครับ
มันเป็นผลงานของเส้นทางตัวเอง
ครับพ่อ
มันละออกบ่ได้ดอกลูก อันแนวทางบุญของโตนั่น
ครับผม
เออ เอาใจตระหนักดีๆ เด้อลูกเด้อ
ครับ ลูกตั้งใจอยู่พ่อ พอสิ้นสุดเรื่องคดีแล้วก็ลูกตั้งใจแล้วครับ
บ่มีหยังดอก มันก็ผ่านไปได้ดอก
ครับพ่อ
ให้หนักใจก็บ่ต้องหนักใจแล้วเด้อลูกเด้อ
ครับผม
เออ อย่าไปคิดเว้าฮอดมัน
ครับ
ให้มันเป็นสายน้ำไป
ครับพ่อ
เออ ไหลไปย้อนกลับมาแล้วละ อันความทุกข์โตนั้น
ครับผม
แต่ว่าต่อไปนี้ก็ต้องสร้างให้เจ้าของใหม่เด้
ครับพ่อ
พอได้ยินอยู่ผู้หนึ่งเพิ่นเอิ้นว่า ต้องกู้เกียรติศักดิ์ศรีขึ้นมาให้ได้
ครับ ลูกก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะปู่
นำลูกหลานโตนั่นแหละเฮ็ดบุญใหญ่เด้อ
ครับผม
เออ อยู่ทางใดให้เป็นคนใหญ่นั่น มันก็คือเก่าล่ะลูก
ครับ
บ่มีไผเอาบารมีโตไปได้ดอก
ครับพ่อ
แต่ว่าลางเทื่อมันก็เจอหมู่มารแหน่ มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาล่ะเนาะ
ครับพ่อ
สิให้มันดีเบิดก็บ่ได้ดอก
ครับ ลูกก็ว่า ปีหน้าฟ้าใหม่ลูกคงสิมีชื่อมีเสียงกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เออ มื้ออื่น มื้ออื่นนี่ก็ดีแล้วล่ะ
ครับผม สาธุปู่ ลูกอีเฮ็ดเอาตามที่ปู่ชี้แนะครับ ลูกเซาดื้อแล้ว
เออ บ่ต้องดื้อหรอกลูก
ครับ
ดื้อหลายนั่นมันก็ยากหลาย
ครับพ่อ
เออ เอาจั่งซั้นละเนาะ
ครับ มื้อนี้ลูกหลานเพิ่นมาขอโชคลาภ
อยากขอโชคลาภ
ขอให้พ่อเมตตาลูกหลาน
บ่
เป็นใบเบิกทางพ่อ
โอ้ ซอย
ทางบุญจ้ะหลวงปู่
เป็นสะพานบุญให้เอฟซีเพิ่นได้มีตัวเลข 1 ตุลานี่นะคะ
สร้างชื่อเสียงให้ลูกหลานนะพ่อเอ้ย
พ่อก็แนมเห็นบ่ไกลส่ำใดดอกลูก
ครับ
เอาแนมเห็นเก่าๆ นี่เนาะ จั่งซี้บ่ควร
สาธุค่ะ ให้มันมานเด้อปู่เด้อ ปังๆ
คนให้พ่อนำเด้อ
ครับพ่อ ลูกเชื่อฟังพ่อทุกอย่างแล้ว ลูกเฮ็ดตามพ่อทุกอย่างครับผม นั่นลูกหลานก็
มื้ออื่นเฮ็ดบายศรีให้พ่อคนหนึ่งนะลูกเด้อ
เตรียมดอกไม้ไว้
เส้นทางย่างของโตนั้นมันยังมีอุปสรรคนะลูกเด้อ
ค่ะ
แต่ว่าใจสู้นั้นมันมีผู้เมตตาโตหลายเด้ลูก
สาธุค่ะ
แฮ่งแต่ย่างไปแฮ่งแต่มีผู้เมตตาหลายนางนี่
ครับพ่อ
เออ เป็นตาแปลกแฮง
ครับ ขอให้เพิ่นมาอยู่ซอยอาสม ให้เพิ่นเดินตามไปนำกันนะพ่อ
บ่แม่นว่าแต่หม่องนี้เด้อที่เมตตาเพิ่น
ครับ
ไปทางใดก็มีผู้เมตตาเพิ่นหลายเด้ลูก
ครับ
สาธุค่ะ
จั่งซั้นให้พ่อกลับก่อนเนาะลูกเนาะ
ครับ
สาธุค่ะปู่ มาให้โชคลูกหลาน นี่นะคะ เป็นตัวเลขหลวงปู่ให้ตรงกับอาจารย์ทำ
ตรงตัวเดียวกันนะ
ตัวเลขมาจากไหนนะคะ
ที่ปู่แท่งปู่ให้ 643 แต่อาจารย์ทำได้ 246
สวดมนต์ภาวนาได้
อาจารย์ก็ได้ 346
อาจารย์ได้ 246
246 เหมือนกัน เหมือนปู่เลย เนี่ย ปู่มาก็ได้ตัวเลขเป็นตัวนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็เอาไปพิจารณาเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ปู่มาให้โชคให้ลาภ อันนี้ก็เป็นตัวเลข M100 ก็อาจารย์ว่าส่วนบางคนมาขอเป็นหวยฮานอยก็ หรือขอโชค ขอเสี่ยงโชค บางทีก็เอาตัวเลขจากฝาไป ฝา M100 ที่ถวายปู่ก็ได้โชคกันเหมือนกันนะคะ ก็เอาเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ได้เดินทางมาค้างที่ตำหนักอาจารย์ เพื่อที่จะร่วมสวดมนต์และคุยกับหลวงปู่สวง แล้วก็วันนี้ก็อยากให้อาจารย์ท่านฝากท่านผู้ชมไว้นิดนึงถึงงานที่ท่านจะเดินทางไป เผื่อท่านใดอยากติดตามท่านก็งานเรามีที่ไหนยังไงคะ
ก็วันที่ 3 ที่ 4 นี้ ขอเชิญสานุศิษย์ทุกท่านเนาะ ร่วมไปกวนข้าวทิพย์ที่วัด
กวนข้าวทิพย์
บ้านสน สัทธารามที่
ตำบลสะกาด
ตำบลสะกาด อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ วัดหลวงปู่ออกนะครับ เจอกันวันที่ 3 ที่ 4 นี้
3-4 ตุลานะคะ
อาจารย์ก็จะไปร่วมงานด้วยครับผม
ก็จะเป็นงานประจำปีทางอาจารย์ ใช่ ก็จะไปทุกๆ ปีอยู่แล้วค่ะ
เป็นงานประจำปีที่ยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่ทุกครั้งครับ
ของวัดบ้านสน
ก็จะมีวัตถุมงคล อาจารย์จะเอาวัตถุมงคลไปจิตไปร่วมงานด้วย ไปแจกครับ ไปรับของแจกได้
ก็จะเป็นสาย ก็จะรู้จักดีในของอาจารย์นะคะ เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ข้าวแห้ง ซึ่งหลวงปู่ข้าวแห้งก็เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่สวงค่ะ ทางอาจารย์ก็จะมีการเอาเครื่องรางไปด้วยนะคะ วันนั้น
เครื่องรางของขลัง วัตถุมงคล
ไปร่วมช่วยในงานนะคะ
ช่วยในงาน
ลูกศิษย์ก็จะมีร่วมทำบุญหรือว่าทำโรงทานก็แจ้งความประสงค์ทางวัดได้เลยค่ะ มีงานบุญใหญ่ในประจำปีแบบนี้ทุกๆ ปี ลองไปเที่ยวชมดูนะคะ
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากนะคะ ขอให้ทุกท่านได้รับโชคปังๆ กันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ